เหมือนจะมีปลานะครับในท้องนาเห็นปะฝั่งในคลองนะครับฝั่งในท้องนา เห็นปลามันกัดลูกปลาตรงนั้นทีนึงแล้วก็ ตรงเนี้ยมีคนดักลอบด้วยอ่ะ ดู ตรงนี้เป็นแนวน้ำลึกนะครับจะเห็นปลาขึ้นน้ำนะ แบบนี้เราก็ต้องลองนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นท้องนาที่แบบ ยังไงอะ ข้าวยังต้นเล็กๆอยู่อะ ข้าวเพิ่งเกิด แต่ว่าบางทีมันมีปลาขึ้นมานะครับ อืมปลาขึ้นน้ำเยอะมาก แต่ว่า ปลาใหญ่จะมีว่าปลาใหญ่เนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกัดกัดแล้ว กัดแล้วกัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้วครับ ไวสายแล้วก็วัดเลย ส่งน้านะ เวรแล้วไง เวรแล้วไง อะไรของกูวะเนี่ย สายมันเป็นปมได้ไงอะ โอ้ my god หมดกัน ไม่นะ ไม่เคยวัดแล้วเป็นแบบนี้สักทีนะครับ มีครั้งเนี่ยแหละที่วัดแล้วมันเป็นแบบเนี้ยงงเลย มันไม่โดนปลานะครับ จริงๆไม่โดนปลาก็ไม่น่าจะเป็นแบบนี้นะ โดนละ โดนเล่นแล้วครับ สายยังใหม่ๆอยู่นะเนี่ย อืม งง ผมจะแก้ได้ วัดไม่โดนปลานะครับ มันเป็นยังไง เข้าใกล้ๆหน่อย ตรงฟองๆอะตรงที่มันกัดอะ หายเฉย ไซส์น่าจะโอเคแล้วนะ ไซส์มันน่าจะใหญ่นะ จากการกัดแล้วนะ วิดก็วิดว่าวอยู่นะ น้ำมันไปใส่ กล้องผมเป็นกล้องไฮดรอลิกนะครับ หมุนอัตโนมัติ อัตโนมือ ขอตีหน่อยนะ เอ้า หัวจะปวด หายเฉยเลย โอ้โห กัดขึ้นมากัดแล้วก็คาย ตัวเดิมหรือเปล่าไม่รู้ ไม่ตีแล้วก็ได้ ไม่ง้อ เอาอีกตัวหนึ่งก็ได้ ตัวนึงมันหวั่นอยู่นะครับ นี่ร่องนั่นแหละ ตรงนี้ก็น้ำเยอะนะครับ แต่ว่า น้ำมันจะออกใสๆหน่อย เฮ้ย ป่ามันน่าจะขึ้นท้องนาหมดแล้ว มาแล้วจ้า เม่นแคระมาแล้ว ไม้แรกเรียกก่อน ไม้สองไล่ อือหือ กัดอะไรของมึงวะ ตัวมันเล็กเปล่า วิทเลยไม่ได้ส่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนมาเนี่ยโดน โดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว โอ้โหสวยนี่นะ ใครว่าเล็ก ใครว่าเล็ก ใหญ่เลย สุดยอด มันเริ่มเลย ของจริงครับ โอ้ย ปลานะ มีปลามันขึ้นมาจากคลองข้างหลังผมมันเป็น เป็นคลองนะครับปลามันก็ขึ้นมาได้โอ้โหสวย ไม่เล็กอะ รอบแรกกัดผิดนะครับ อาจจะกัดโดนใบสปีดนะครับแล้วผมก็วัดเลยครับไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น ไม่ส่วนรอบนี้ผมก็ส่งนะครับนี่ สวยเลยเนี่ย สามสี่ขีดเลยดิปลาโอ้โห ทำไมปลาตัวมันร้อนจัง ไม่สบายปะเนี่ย น้ำน้ำน้อยครับเนี่ย เม่นยางแคะครับ ไอ้ตรงเนี้ยก็ใหญ่ที่มันกัดนะมันกัดแบบเมื่อกี้เลยเพราะว่ามันกัด ผมก็ไม่มั่นใจนะบางทีน้ำมันน้อยอ่ะปลามันกัดปุ๊บเนี่ยเราวัดเลยเราไม่ค่อยไม่ได้เช็คสายอ่ะ เราไม่รู้ไง เราวัดปุ๊บน้ำก็หวั่นแรงไงปลามันก็มีสิทธิ์ที่จะไม่กัดอีก แต่ตัวนี้มันกัดอ่ะ เม่นยางแคะนะครับ ไว้ใจได้ ขอให้มันอมเถอะรอบแรกน่าจะกัดไปสปินหรือเปล่าไม่รู้นะครับ วัดโลด เดี๋ยวตีต่อเดี๋ยวตีต่อครับโอ้โห กัดลูกปลาตรงนู้น มีมีมีเยอะ โอเคครับผม ต้องลองครับผมยิ่งปลานานี่ มีเท่าไหร่ก็หมด สุดยอดผม โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนนะเดี๋ยวตีต่อนะที่เดิมเลย ยัง ผมคาดว่ายังมีอีกนะครับ เพราะว่าเห็น จากที่ผมตีนะผมเห็นมันขึ้นน้ำอีกครับ มันมีขึ้นน้ำแบบ วันๆนะครับ เยอะเลย ก็หมายแบบนี้ตีง่ายนะครับเหยียบเบาๆครับ มีเท่าไหร่ก็หมด ยิ่งเม่นแคระนะครับ ต้องลองครับผม พูดแล้วจะหาว่าโม้ เดี๋ยวตีโชว์ก่อนหนึ่งตัวนะ ตรงเนี้ยเห็นมันขึ้นน้ำอยู่นะ ที่ผมตีเนี่ยผมจะ บางทีก็เห็นว่ามันหวานๆก็ลองหยอดๆดู อุ้ย อุ้ย โอ้โหโดน อยู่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  อยู่ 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 โอ้โห อยู่ อยู่นะครับแต่ว่า ปลามันดิ้น สู้กับปลาอยู่ นึก ยางมันหลุดขึ้นมาข้างบนนี่ นึกว่าไอ้นั่นนึกว่ามันนึกว่าปลามันจะหลุด ก็เลยเตะปลาขึ้นไปที่ไหนได้ตัวเบ็ดยังคาปากปลาอยู่ เนี่ยวันนั้นนะผมมันติดตอติดไม้ไผ่ผมดึงครับ ฉีกไปหน่อยนึงแต่ว่ายังใช้ได้อยู่ ยังเหมือนปกติเลยอ่ะ นี่ มันติดอยู่นะครับ ที่ไหนได้ล่ะ เมื่อกี้นึกว่าจะหลุดละแต่ว่า มันไม่ใช่นะครับ body มันแค่สปริงขึ้นมา เมนยางแคะครับบอกแล้วตีให้ดูเลยปรับมานานะครับตีง่ายนะครับ ยิ่งลกโล่งๆครับตีได้หมดเป็นเหยื่อที่ใช้แบบ ใช้ง่ายแล้วก็วัดปลาติดง่ายดูจากการที่ผมวัดเห็นปะ กัดแล้ววิ่งแล้วผมก็วัดมั่วๆไปครับติดเนี่ย ใครที่ยังไม่ลองก็ฝากเลยครับเพราะว่า ของดีมีคุณภาพ ทนครับยางก็เหนียวทนครับ แล้วก็มือใหม่ครับผมสำหรับมือใหม่นะผมแนะนำเลยเพราะว่ามันเป็นเหยื่อที่แบบ บางทีไม่วิทก็ติดอ่ะเอาง่ายๆไม่วิทก็ติดแต่ว่าวิทหน่อยก็ได้ครับให้มันก็เข้าหน่อย นี่ครับ ใช้ง่ายติดง่ายครับกับท้องนาปลาท้องนาอันนี้ แต่จริงๆก็ใช้ทุกหมายนะครับลองหา search ดูครับมีวางขายทั่วประเทศครับ เม่นยางแคะครับของน้าบอล โอเคครับผม ลองแล้วติดใจ จ้ะ